กรมบัญชีกลางได้รับมอบหมายให้พัฒนาระบบฐานข้อมูลกลางและบูรณาการการจ่ายเงินสวัสดิการสังคมและเงินช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยหรือผู้ที่รัฐต้องการให้ความช่วยเหลือว่องไวตรงกลุ่มเป้าหมายมั่นใจไม่ซ้ำซ้อนใช่เลยช่วยเหลือได้ตรงจุด โดยนำโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดซึ่งเป็นโครงการนำร่องมาเป็นต้นแบบในการขยายผลไปยังสวัสดิการอื่นๆเช่นเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเบี้ยยังชีพผู้พิการเป็นต้นซึ่งจะมีการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเบี้ยยังชีพผู้พิการเริ่มจากเมืองพัทยาก่อนในเดือนมกราคมกรุงเทพมหานครในเดือนมิถุนายนและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในเดือนสิงหาคมตามลำดับทั้งหมดนี้จะดำเนินการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ การลงทะเบียนรับสิทธิ์ต่างๆทำได้ง่ายๆเพียงศึกษารายละเอียดและระยะเวลาของโครงการรับสวัสดิการจากภาครัฐว่าเราจัดอยู่ในผู้มีสิทธิ์ของโครงการดังกล่าวหรือไม่ถ้าตรงเพียงจัดเตรียมเอกสารให้ถูกต้องรวมทั้งบัญชีธนาคารที่ใช้ในการรับสวัสดิการและนำไปลงทะเบียนที่หน่วยงานเจ้าของข้อมูลที่เปิดให้ลงทะเบียนได้แก่เมืองพัทยากรุงเทพมหานครองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอบต.เทศบาลเป็นต้น ซึ่งภาครัฐจะมีขั้นตอนการตรวจสอบความถูกต้องก่อนการจ่ายเงินสวัสดิการเพื่อให้ตรงสิทธิ์ด้วยความโปร่งใสโดยหน่วยงานเจ้าของข้อมูลตรวจสอบคุณสมบัติผู้ขอรับสิทธิ์และส่งต่อให้กับกรมการปกครองตรวจสอบความมีชีวิตอยู่และความเป็นตัวตนของบุคคลจึงส่งต่อข้อมูลสู่กรมบัญชีกลางเพื่อจ่ายเงินให้ผู้มีสิทธิ์ต่อไป เพื่อความสะดวกและว่องไวมากขึ้นทางภาครัฐขอแนะนำให้ประชาชนที่จะใช้สิทธิ์ในการรับสวัสดิการผูกหมายเลขบัญชีเงินฝากของท่านกับเลขประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักหรือที่เรียกว่าพร้อมเพย์ให้สอดคล้องกับนโยบายของภาครัฐที่พัฒนามาเพื่อเราทุกคนและอนาคตจะขยายไปยังการใช้บัตรอิเล็กทรอนิกส์หรือบัตรประชาชนเป็นสื่อในการรับเงินเพื่อนำไปใช้จ่ายผ่านร้านค้าหรือบริการต่างๆของภาครัฐอาทิระบบขนส่งสาธารณะและระบบรักษาพยาบาลได้อีกด้วย วันนี้เพียงเราช่วยกันสร้างข้อมูลกลางระหว่างประชาชนและภาครัฐบาลเรียนรู้และเริ่มใช้งานระบบ e-payment ทั้งสวัสดิการและความช่วยเหลือต่างๆก็จะถูกส่งตรงจากภาครัฐสู่ประชาชนทุกคนอย่างเสมอภาคตรงตัวว่องไวมั่นใจว่าตรงจุดโปร่งใสแบบใช่เลย โครงการ e-payment ภาครัฐหนึ่งในโครงการ National e-payment ท่านสามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมเพื่อรับสิทธิประโยชน์สูงสุดได้แล้ววันนี้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อีเพย์เมนต์ ดอท จีโอ ดอท ทีเอช การเปลี่ยนแปลงในวันนี้เพื่อคุณและเพื่อเราทุกคน